สาธุเด้อลูก ขอกราบสักการะ พระภูมิเจ้าที่แห่งนี้ ภูมิเจ้าที่ที่อัญเชิญมาจากขุนเขา ภูมิเจ้าที่แห่งทางโค้งนี้ ไม่ว่าท่านเป็นใครก็ตาม ลูกขอสักการะด้วยจิตบริสุทธิ์นะ เครื่องสักการะลูกขอค้างไว้นะ 4 งวดแล้วที่ให้มา ถึงจะไม่ตรงๆเหมือนงวดที่ 1ก็ตาม แต่ว่าทุกงวดก็มีตัวหนึ่งที่เป็นตัวยืน แล้วก็ใบ้นิดๆหน่อยๆ ก็จากเลข 3 เป็นเลข 8 ตัวเดียวกัน เลข 1 กับ 7 ตัวเดียวกัน เลข 2 5 ตัวเดียวกัน เลข 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน ก็ไม่ได้เพี้ยนอะไรมากนัก ทีนี้ลูกจะเป็นคนซื้อเอง ในวันที่ 16 พฤษภาคมเป็นหวยไทย แล้วก็งวดหวยลาววันนี้วันที่ 11 12 นะ ศุกร์ที่ 12 ลูกขอให้ได้ตรงตามนี้เป๊ะทั้งบน <coughs> และล่างลูกจะไม่ไปจุดที่ไหนนะช่วงเวลานี้ เครื่องสักการะที่ลูกขอไว้ว่าจะนำมาถวาย ถ้าหากถูกแล้วก็มีผลไม้ 9 อย่าง น้ำแดง 1 แพ็ค น้ำเปล่า 1 แพ็ค หมากพลูกุยา 2 ตัว ม้วนด้วยใบตองโบราณ ใบตองกล้วย ใบตองแห้งนะ ม้วนด้วยใบตองกล้วย แล้วก็หมากนี่พลู หมากพลูนี่ก็คือทำเป็นคำคำ 5 คำครับ แล้วก็ถวายธูปเทียน เทียนขัน เทียน 5 คู่ จุดธูป 5 คู่ ดอกไม้ 5 คู่ ถ้าหากว่าลูกทำถูกต้องก็ขอให้ได้ตรงๆ 3 ตัว หรืออย่างน้อยก็ 2 ตัว ทั้งบนและล่าง คุณหนึ่งไม่โลภไปใช่ไหมนะตอนนี้คือ ธุรกิจกิจการที่ทำแล้วก็ขอไว้ก็กำลังเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆ อันนี้คือเริ่มต้นวันนี้คือวันที่ 15 แล้วไอ้เหรียญบาทตัวนี้มาจากไหนเนาะใครมาติดให้นี่ ขอหมานหมานครับหมานหมานสาธุ สาธุ สาธุ